สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชม สวัสดีลูกค้า สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ มาครับ วันนี้อยู่กับผมชายพีนะครับ เราอยู่ที่ร้านสนุกคานะครับ วันนี้มีรถนะครับผมนะครับ สวยๆอีกหนึ่งคันนะครับ มานำเสนอนะครับ คันนี้เป็น Toyota Yaris นะครับ 1.2 ตัว G+ นะครับโฉมปี 2019 นะครับ คันนี้ไมล์70,000 โลเท่านั้นเองนะครับ ใครหารถเก๋งแฮชแบ็ก5ประตูสีดำไซส์เล็กๆ กระทัดรัดแบบนี้อยู่นะครับ รับชมคลิปนี้ได้เลยนะครับ คันนี้นะครับ ปรับลดราคาให้ถึง 20,000 บาทเลยนะครับ จากราคา 419,000 นะครับ รับส่วนลด 20,000 บาทนะครับ เหลือราคาตั้งขายเพียงนะครับ 399,000 เท่านั้นนะครับ ได้รถสวยสภาพใหม่เกรด A ไปใช้งานเลยนะครับ นี่นะครับ ใครชอบรถสีดำนะครับ ชอบรถแฮชแบ็กนะครับ แล้วก็เป็นสายประหยัดนะครับ ในเมืองนะครับ หาที่จอดง่ายนะครับ ไม่เทอะทะไม่ยุ่งยากนะครับ รับชมคลิปนี้ได้เลยนะครับ รับประกันว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ เดี๋ยวพาดูรายละเอียดตัวรถรอบคันกันเลยนะครับ นี่เป็นไง ในส่วนตัวเรนไฟหน้านะครับ ไฟหน้าตัวนี้ได้เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์แล้วเรียบร้อยนะครับ เรนไฟสวยนะครับ สภาพใหม่นะครับ ไม่หมองไม่ขุ่นนะครับ ถัดมาด้านล่างนะครับ ในส่วนตัวไฟตัดหมอกคู่หน้านะครับ มีมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้เดิมๆเลย นะครับ ของแท้ติดรถครับนะครับ ฝาครอบสภาพสวยหมดนะครับ ไฟ daytime นะครับผมนี่มีให้เรียบร้อยนะครับ คู่หน้าเลย นะครับ ในส่วนตัวช่องลมกันชนหน้านะครับ ตัวนี้เป็นดำ piano black ด้วยนะครับ สวยมากนะครับ นี่ดำทั้งคันนะครับ บอกได้เลย นะครับ สภาพดีนะครับร่องรอยไม่มีนะครับ หน้ากระจงหน้ากระจังสีดำหมดนะครับ ยกเว้นตัวโลโก้เนาะ <laughs> จะเป็นโครเมียมนะครับ ตัวนี้ นะครับบริเวณไฟหน้าฝั่งซ้ายนะครับ ดูนี่ นะครับ บอกได้เลยว่าไฟสวยนะครับ สภาพใหม่ นะครับ ไม่ช้ำนะครับ บอกได้เลยนะครับ ลูกค้ามาดูตัวรถจริงก่อนได้นะครับ ไฟแท้ทั้งหมดนะครับ นี่ครับ ฝาครอบไฟตัดหมอกนะครับ สภาพดีนะครับ สวยนะครับ สีดำเงาฉ่ำนะครับ ลูกค้าได้ไปนะครับ ไม่ต้องไปเก็บสีไม่ต้องทำสีเลยนะครับ สภาพนี้พร้อมใช้งานจริง ๆ นะครับเหลี่ยมสันฝากระโปรงนะครับ คมชัดสวยหมดนะครับ นี่ครับ ในส่วนตัวบังโคลนหน้านะครับ แล้วก็รอยต่อตัวชนนะครับ ไม่ดุ้งไม่อ้านะครับ เข้ารูปเข้ารอยหมดนะครับ รอยบุบรอยยิ้มไม่มีนะครับ มาดูล้อแม็กกันหน่อยครับ คันนี้แม็กแท้เดิมโรงงานนะครับ ขอบ 15 นะ แม็ก two-tone ตัดเงานะครับ นี่ครับซีรีส์ยางนะครับ 185/60 R15 นะครับ คันนี้ได้ยางติดรถนะครับ ปี 19 นะครับ แต่สภาพยางนะครับ นี่ครับ ยางเสื่อมแล้วนะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนให้นะครับ ไม่ต้องห่วงเลยนะครับ ลูกค้าออกรถกับชายพีนะครับ ดูแลให้ทุกอย่างนะครับ มานี่ครับกระโหลกซุ้มล้อนะครับ เดิมทั้งหมดนะครับ ไม่เคยผ่านการเคาะตัดทำสีมานะครับ รวมถึงตัวช่วงล่างนะครับ ดู นะครับ สภาพใหม่มากนะครับ รอยมาร์กสีแต้มสีโรงงานยังอยู่เลยนะครับ ตัวรถสวยเดิมครับนะครับ ประวัติเสียไม่มีนะครับ เช็คประวัติย้อนหลังได้ทั้งหมดนะครับ ยิ่งเป็นรถโตโยต้านะครับ ยิ่งเช็คประวัติได้ง่ายเลยนะครับ นี่ครับในส่วนตัวกระจกมองข้างนะครับตัวนี้เป็นพับปรับไฟฟ้านะครับไฟเลี้ยวมีให้นะครับคิ้วกันทรงกันสาดนะครับติดตั้งมาให้ครบหมดนะครับและสภาพดีด้วยนะครับ นี่ครับตัวนี้ของแท้โตโยต้านะครับ เห็นตาโตโยต้าไหมข้างใน นะครับนี่นะครับติดตั้งมาจากโชว์รูมเลยนะครับของแท้แน่นอนนะครับ กาบเสาประตูนะครับนี่ครับสภาพใหม่ๆนะสติ๊กเกอร์ต่างๆนะครับ กระจกของแท้หมดครับนะครับมือจับประตูนะครับเป็นโครเมียมนะครับตัวนี้มาพร้อมกับตัว smart key เลยนะครับลูกค้าไปเดี๋ยวพาชมภายในห้องผู้โดยสารกันนะครับ ดูสภาพภายในครับ แทบจะ 100% เลยนะครับภายในสวยมากนะครับคันนี้นะครับเบาะหนังนะครับแท้เดิมโรงงานเดินด้ายตะเข็บคู่สีแดงนะครับไม่มีรอยปริรอยแตกนะครับเบาะใหญ่ๆนุ่มๆสบายๆนะครับแล้วเบาะตัวนี้นะครับระบายความร้อนได้ดีมากๆนะครับผมนี่ นะครับดูได้เลยนะครับเบาะไม่ช้ำนะครับไม่ยับไม่สกปรกนะครับทั้งคันเลยนะครับเบาะผู้โดยสารสภาพดีหมดครับ นะครับพวงมาลัยเป็นมัลติฟังก์ชันแล้วเรียบร้อยนะครับผมนี่ดูสภาพพวงมาลัยครับ ด้ายแดงนะครับ ได้อารมณ์ความสปอร์ตนะครับ นี่ครับไปเดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้ดูเลขไมล์กัน นะครับมาดูกันแบบชัดๆนะครับคันนี้เป็นระบบ push start นะครับเหยียบเบรกกดปุ่มได้เลย กุญแจอยู่นี่นะครับขออภัย <laughs> นะครับนี่ครับ นี่เป็นไงเครื่องยนต์ 1.2 เดิมๆนะครับกดทีเดียวติดนะครับ หน้าตาหน้าปัดเรือนไมล์ประมาณนี้นะครับแล้วก็เลขไมล์ดูครับผม 739,995 กิโลนะครับไมล์ 73,000 นะครับรถปี 19 เฉลี่ยต่อปีแล้วไม่เยอะนะครับลองบวกลบคูณหารกันดูได้เลยนะครับ นี่ครับในส่วนตัวหน้าจอนะครับเป็นจอทัชสกรีนนะครับ มาพร้อมกับตัวกล้องมองถอย นี่ครับ จอแท้กล้องแท้ทั้งหมดนะครับเดิมๆโรงงานนะครับตัวนี้นะครับเดี๋ยวขออนุญาตปิดเสียงวิทยุก่อน นะครับเชื่อมต่อบลูทูธได้หมดครับ นะครับ ใช้งานสะดวกสบายนะครับเครื่องเสียงแท้โตโยต้านะครับในส่วนตัวแอร์นะครับตัวนี้นะครับเป็นแอร์ออโต้หน้าจอดิจิตอลนะครับ แอร์เย็นฉ่ำอยู่แล้วนะครับสำหรับรถยาริสนะครับรถโตโยต้านะครับ แอร์เย็นมากจริงๆนะครับ เย็นแบบหนาวเลยแหละ <laughs> นะครับ นี่นะครับ มาดูในส่วนตัวเกียร์นะครับคันนี้ได้เป็นเกียร์ออโต้ CVT นะครับแท้เดิมโรงงานนะครับหัวเกียร์แผงเกียร์นะครับสภาพใหม่หมดนะครับเบรกมือตึงๆมือนะครับเก๊กงเก๊กลางมีให้ครบนะครับคอนโซลหน้านะครับนี่ครับดูสภาพนะครับ รอยขาตั้งกล้องนะครับคราบกาวรอยด่างไม่มีให้เห็นเลยนะครับคอนโซลสวยใหม่นะครับไล่มายันช่องแอร์ด้านข้างนะครับที่เก็บลงเก็บเหรียญนะครับสภาพดีหมดครับ นะครับ เดี๋ยวให้ดูเอกสารหน่อย นี่ครับ Toyota Yaris นะครับ 1.2 ตัว G พัดนะครับ ราคาเดิมนะครับ 419,000 นะครับ ออกรถวันนี้ตอนนี้นะครับ ภายในเดือนนี้หรือว่าตั้งแต่นี้เป็นต้นไปนะครับ เราลดให้เลย 20,000 บาทนะครับ เหลือราคา 399,000 เท่านั้น และรถปี 19 ปีใหม่ด้วยนะครับ ไมล์ 70,000 เท่านั้นเองนะครับ ลูกค้าสนใจใครหาอยู่นะครับ รถเก๋งไซส์เล็กแบบนี้นะครับ ติดต่อมาได้เลยนะครับ เบอร์โทรที่ขึ้นโชว์ให้อยู่นะครับ เดี๋ยวแปะไว้ให้นะครับ นี่เป็นไง แผงประตูใหม่กริบนะครับ ร่องรอยไม่มีนะครับ และคันนี้คุมโทนสีดำทั้งคันเลยนะนี่ครับฝ้าเพดานด้านในดำทั้งหมดนะครับ และรอยยันรอยเจิมนะครับ ไม่มีนะครับ โครงสร้างตัวรถนะครับ เสากลางด้านในนะครับ ตรงนี้เดิมหมดนะครับ หัวน็อตนะครับ รอยขันรอยแกะไม่มีเลยนะครับ สติกเกอร์อยู่ครบหมดนะครับ นี่ครับ อะไรที่เดิมจากโรงงานนะครับ อยู่ครบทั้งหมดนะครับ นี่ครับ บอกได้เลยว่ารถโตโยต้านะครับ เช็คประวัตินะครับ ตัวรถง่ายมากๆนะครับ ลูกค้านะครับ ไม่มีอะไรต้องปกปิดนะครับ ไม่มีอะไรต้องย้อมนะครับ ลูกค้าออกรถที่อื่นดูรถที่อื่นไม่สวยไม่ถูกใจนะครับ แวะมาดูที่สนุกคาร์ก่อนได้เลยนะครับ ร้านเราไม่ได้ขายแข่งเรื่องราคานะครับ ขายแข่งเรื่องคุณภาพเท่านั้นนะครับ เกรด A ล้วนๆนะครับ นี่ครับเบาะผู้โดยสารแถว2นะครับ สภาพใหม่กริบนะครับ ร่องรอยไม่มีนะครับเบาะใหม่มากนะครับ ตึงๆนะครับ นี่ครับยางปูพงปูพื้นมีให้ครบหมดนะครับ กระเป๋าจิงโจ้คู่หน้าฝ้าเพดานด้านหลังนะครับ ดูครับ ไม่สกปรกนะครับ ไม่ช้ำนะครับ เดี่ยมสันขอบบังโคลนหลังด้านในนะครับ สภาพใหม่ๆแบบนี้เลยนะครับ ผมนี่ นะครับ แผงประตูตรงนี้เป็นหนังด้วยนะครับ ได้ตะเข็บสีแดงนะครับ ล็อกดงล็อกเด็กมีให้ครบหมดนะครับล้อแม็กหลังขวานะครับ สภาพเป็นไง แบบนี้เลยนะครับ ใหม่ๆนะครับ ระบบเบรกนะครับ จะเป็นหน้าดิสหลังดำนะครับ ซุ้มลงซุ้มล้อเดิมทั้งหมดนะครับ ลูกค้าออกรถไปตรวจเช็คตรวจเจอนะครับ ว่ารถตัดต่อตัวถังไม่แท้ไม่เดิมนะครับ รถชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำไฟไหม้มานะครับ ลูกค้านำรถกลับมาคืนได้เลยนะครับ บริษัทรับซื้อคืนแท้1,000,000%นะครับผมนะแต่ลูกค้าจะไม่เจอพี่ๆจะไม่เจอปัญหานี้แน่นอนนะครับ ถ้าออกรถที่สนุกคานะครับ เราตรวจเช็คคัดสรรคุณภาพมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับ เรนไฟท้ายนะครับชาร์ปงชาร์ปฟินนะครับ ผมอยู่ครบหมดนะครับ ไฟท้ายสภาพใหม่ๆนะครับโคมไฟใหม่ๆใสๆนะครับกันชนหลังเงาๆนะครับ นี่ครับพร้อมไฟทับทิมเซ็นเซอร์หลัง2จุดนะครับ นี่ครับด้านท้ายตัวรถนะครับยาริสแฮชแบ็กตัวนี้สวยมากนะครับ นี่ครับแล้วรถสีดำด้วยนะครับ คุมโทนเลยนะครับ เข้มๆขรึมๆนะครับเดี๋ยวพาไปดูภายในนะครับ ห้องเก็บสัมภาระกันหน่อย นี่เป็นไงด้านหลังนะครับ ผมพื้นที่มีนะกว้างๆนะครับ ไม่เล็กไม่ใหญ่นะครับกำลังดีนะครับถาดทงถาดท้ายมีให้ครบหมดนะครับ อุปกรณ์ตัวรถนะครับ ตัวนี้นะครับยังไม่มีล้ออะไหล่ให้นะครับ จะเป็นในส่วนตัวชุดเติมลมยางนะครับผมนะเป็นน้ำยาปะยงปะยางนะครับ ผมนี่ครับตัวเติมลมนะครับ ไว้สำหรับช่วยเหลือนะครับ เวลาฉุกเฉินนะครับ ขับไป ยางลงยางรั่วขับไปปั๊มไปเปลี่ยนยางต่อได้นะครับ แต่ถ้ายางระเบิดก็จบเลยนะครับ <laughs> นะครับ โครงสร้างนะครับ เดิมทั้งหมดนะครับ พื้นด้านล่างด้านข้างต่างๆนะครับ ผมนะสภาพใหม่ทั้งหมดนะครับ เดิมๆนะครับคันนี้ นะครับ โครงสร้างตัวรถนะครับ นะครับขอบรางน้ำนะครับจุดเม็ดอาร์คเดิมทั้งหมดนะครับน็อตบานพับฝาท้ายนะครับไม่แกะไม่ขยับนะทั้งสองข้างเลย นี่ครับ สวยมากนะครับบอกได้เลยนะครับสภาพเดิมนะครับ ไม่เคาะไม่ตัดไม่ทำสีนะครับลูกค้านะครับมาดูตัวรถจริงที่ร้านได้นะครับรับประกันได้เลยนะครับ นี่ครับในส่วนตัวฝาท้ายนะครับโช้คนะครับไม่เสียนะนี่ครับเด้งแบบนี้เลย นะครับเดิมๆนะครับไม่เสียงดังไม่ออดไม่แอดนะครับ กระจกฝาท้ายไรฝ้ามีให้ครบหมดนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปดูด้านข้างกันต่อครับผมนี่ครับสปอยเลอร์ฝาท้ายนะครับผม นะครับหลังคาสวยมากนะครับคันนี้ นะครับเลนไฟท้ายหลังซ้ายนะครับไม่แตกนะครับตัวนี้นะครับรอยแตกรอยงารอยครูดรอยถลอกไม่มีนะครับ สีสวยสดเงาฉ่ำนะครับด้านข้างของตัวรถนะครับมิติตัวถังต่างๆ body นะครับโครงสร้างเดิมทั้งหมดนะครับคันนี้นะครับเป็นลมยางแบบว่าไนโตรเจนให้เราเรียบร้อยนะครับผมนี่นะครับจุกยางสีเขียวนะครับไม่รู้ว่าใส่หลอกหรือเปล่านะครับ <laughs> นี่ครับผมนะครับแผงประตูเปิดมุมไหนก็สวยนะครับรถสภาพเดิมแบบนี้นะครับลูกค้า 399,000 เท่านั้นนะครับ รถราคา 399,000 นะครับก็ผ่อนอยู่ประมาณ 7,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับถ้าฟรีดาวก็ผ่อน อยู่ประมาณ 8,000 นะครับ 8,000 กว่าๆนะครับค่างวดนะครับลูกค้าเครดิตดีประวัติดีนะครับฟรีดาวได้นะครับคันนี้ นี่ครับ สวยครับ นะเดี๋ยวชมภายในด้านหน้ากันหน่อย มานี่ครับ ถ่ายให้ดูกันเห็นกันทุกซอกทุกมุมนะครับหัวน็อตนะครับบานพับแท้เดิมนะครับบนล่างทั้งหมดนะครับไม่ถอดนะครับแผ่นเพจนะครับนี่นะครับเลขตัวถัง MR2K33 นี่นะครับลูกค้าจดนะครับผมไปเช็คก่อนที่ศูนย์นะครับก่อนมาดูรถได้เลยนะครับ นี่ครับ กระจกมองข้างล้อแม็กหน้าซ้ายนะครับ สวยครับนะครับ อย่างที่บอกครับผมนะลูกค้ารับส่วนลดไปเลยนะครับถึง 20,000 บาทนะครับเหลือราคา 399,000 เท่านั้นนะครับผมผ่อน 8,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับได้รถสวยเดิมสภาพเกรด A ไปใช้งานนะครับแล้วสำคัญที่ฟรีดาวน์ได้ด้วยนะครับเดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่องกันต่อครับผมไปครับนี่มาครับเดี๋ยวมาดูห้องเครื่องกันต่อนะครับ ดูสภาพห้องเครื่องรถปี 19 ไมล์ 70,000 ครับ ดูครับ ใหม่กริบนะครับใหม่มากจริงๆนะครับเครื่องยนต์นะครับตัวนี้นะครับ 1.2 เดิมๆนะครับเชื้อเพลิงเบนซินนะครับลูกค้า4สูบนะครับสำหรับ Toyota Yaris คันนี้นะครับ สวยมากนะครับห้องเครื่องเดิมทั้งหมดนะครับนี่เปิดให้ดูเลยนะครับสภาพใหม่ๆนะครับไม่มีรอยหนูแทะหนูกัดใดๆทั้งสิ้นนะครับ สวยมากนะครับ เดี๋ยวค่อยปิดทีเดียวนะครับ นี่ครับผมนะหม้อน้ำสภาพใหม่หมดนะครับท่อหม้อน้ำสภาพดีนะครับชุดท่อยงท่อยางชุดสายไฟนะครับรอยหนูแทะหนูกัดไม่มีนะครับนี่นะครับดูห้องโครงห้องเครื่องห้องเกียร์นะครับ ใหม่ๆนะครับฐานแบตเตอรี่นะครับไม่มีน้ำกงน้ำกัดรั่วซึมลงมานะครับให้เป็นรอยผุรอยสนิมนะครับคัดซีเดิมหมดนะครับ นี่ครับ จุดเม็ดองเม็ดอาร์คที่ตัวคัดซีนะครับเดิมจริงนะครับกระปุกน้ำยาหล่อเย็นนะครับ สภาพใหม่นะครับ นี่ครับแบตเตอรี่นะครับลูกใหญ่นะครับเดิมๆทั้งหมด นะครับในส่วนของตัวนะครับเบ้าโช้คนะครับ นี่ครับจุดเม็ดอาร์คนะครับรอยซีลนะครับเดิมนะครับไม่เคยผ่านการเคาะตัดทำสีนะครับ ไล่ลงมานะครับยันกระลงกระโหลกซุ้มล้อต่างๆนะครับสภาพใหม่ๆนะครับน็อตบานพับฝากระโปรงหน้านะครับไม่มีรอยขันรอยถอด นะครับทั้งด้านนอกด้านในเลยนะครับ เดิมหมดนะครับไฟหน้านะครับขายึดไม่แตกไม่หัก นะครับไม่มีรอยเชื่อมนะครับนี่เบ้าไฟหน้านะครับผมเหล็กยึดต่างๆนะครับสภาพดีหมดนะครับใหม่ๆนะครับ ในส่วนตัวคานหม้อน้ำนะครับตัวนี้นะครับจะมองไม่เห็นนะครับจะมีพลาสติกปิดคานบนไว้นะครับดูแค่พลาสติกด้านบนนะครับก็สภาพใหม่แบบนี้แล้วนะครับเสายึดหน้ากระจังด้านในเดิมนะครับ นี่เป็นไงให้ดูกันทุกซอกทุกมุมกันจริงๆนะครับ เผื่อลูกค้าอยู่ไกลนะครับไม่สะดวกมาดูรถนะครับตัดสินใจได้ภายในคลิปนี้เลยนะครับ นี่ครับเบ้าโช้คฝั่งขวานะครับ เดิมทั้งหมดนะครับฉลากมกอยู่ครบนะครับ นี่ครับ 1R ฝั่งนู้นเป็น 1L นะครับ ไล่ให้ดูกันชัดๆนะครับ สวยครับนะครับสภาพเดิมนะครับน็อตบานพับฝากระโปรงนะครับไม่มีรอยถอดรอยแกะนะครับทั้งด้านนอกด้านในซับในเดิมหมดนะครับน็อตยึดบังโคลนหน้านะครับไม่มีรอยถอดเลยนะครับฝากระโปรงหน้านะครับแท้เดิมโรงงานหมดนะครับประทับตาโตโยต้านะครับ ตรงนี้ให้เห็นกันชัดๆเลยนะครับลูกค้า นะครับดูฉนวนกันความร้อนนะครับสภาพใหม่มากๆนะครับตัวนี้ นะครับไม่มีรอยขาดนะครับหมุดยึดอยู่ครบทุกตัวนะครับฝากระโปรงหน้าแท้เดิมหมดนะครับ เอาเป็นว่าคันนี้โคตรเดิมนะครับเดิมทุกจุดจริงๆนะครับฝากไว้ด้วยนะครับกับ Toyota Yaris Hatchback 1.2 ตัว G พัทคันนี้นะครับส่วนลด 20,000 บาทนะครับด่วนๆเลยนะครับเหลือราคา 399,000 เท่านั้นนะครับเครดิตดีประวัติดีฟรีดาวน์นะครับค่างวดอยู่ประมาณ 8,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับได้รถสวยเดิมนะครับสภาพใหม่เกรด A ไปใช้งานนะครับ ลูกค้าอยู่ใกล้อยู่ไกลนะครับออกรถได้หมดนะครับเรามีไฟแนนซ์นะครับวิ่งไปเซ็นให้ถึงหน้าบ้านเลยนะครับไม่สะดวกมารับรถนะครับลูกค้าใช้บริการรถสไลด์นะครับได้เลยนะครับไปส่งให้ถึงหน้าบ้านนะครับฝากไว้ด้วยนะครับผมนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับถ้ามี พี่ๆท่านใดนะครับผมที่สนใจถูกใจนะครับผมนะหรือว่าชอบนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้กับชายพีด้วยนะครับผมเราพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม